สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้เชฟอยากกิน ไปเห็นผักเขาขายแล้วมันงาม ผักแคเนาะ เอามาแกงใส่ไก่ แต่เชฟไปซอกไก่เมืองบอกปะเชฟก็เลยแวะเข้าห้าง ซื้อไก่มา แล้วก็ซื้อตีนไก่มาใส่หน่อยนึง แล้วซื้ออันน่องไก่มาใส่เหี่ยสองน่อง มาดูเครื่องมันมีอะไรอย่างพ้องเนาะ ก็มีหอมแดง พริกไทย เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โฟกัส หอมขาวพริก เม็ดผักชีเกลือ อันนี้กะปิกะปิเมืองเนาะกะปิเมืองนี่เชฟใส่น้อยเดียวเนาะกะปิเมืองนี่มันเค็มขนาดนะ กะปิเมือง แล้วก็มี ผงปรุงรสใส่ผงปรุงรสหน่อยชูรส อันนี้ใส่หลายแซ่บหลายใส่นักลำนักไผ่มักมันต้องใส่นะครับ แล้วก็ข้าวคั่ว เดี๋ยวกินกับน้ำกระเจี๊ยบ เชฟขอจิบน้ำกระเจี๊ยบนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอานี่โขกก่อนเนาะโขกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วเดี๋ยวเชฟขออนุญาตโขกพริกกันเดียวเนาะ ตอนนี้กระทะเราร้อนแล้วนะครับเราก็เอาน้ำมันใส่ลงไปครับ เชฟจะใช้แบบคั่วนะครับแต่คั่วใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับไม่เยอะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ไก่ใส่ลงไปคั่วนะครับคั่วให้มันหอมก่อนนะครับ เอาละครับพริกแกงหอมแล้วเราไก่ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคั่วให้เนื้อไก่มันโหดก่อนนะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้เนื้อไก่นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเนื้อไก่นี่เริ่มหดแล้วนะครับ เดี๋ยวเชฟจะเอาน้ำล้างครกใส่เข้าไปนะครับ วันนี้เชฟต้องขออนุญาตเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆบอกครกหิน เชฟก็ครกหินไม่ไหวนะครับเชฟล้างใส่ในนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยครับครกหินยกไม่ไหวครับ โอเคเดี๋ยวเราจะตุ๋นให้เนื้อมันเปื่อยหน่อยครับเพื่อให้ขาไก่มันนุ่ม ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเชฟจะขอชิมน้ำมันหน่อยนึงว่ารสชาติมันเป็นไงบ้าง แต่ยังไม่ได้ใส่ชูรสกับรสดีนะ โอ้โห เค็มได้ที่ละ เอาเดี๋ยวเอาผักใส่เลย เดี๋ยวถ้า ผักยุบเปลี่ยนสี แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ชูรสแล้วก็ผงปรุงรสใส่แล้วเราจะเอาข้าวคั่วใส่นะครับ ตอนนี้ผักยุบปลายุบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปรุงรสเลยผงชูรสครับ ผงปรุงรสไปนิดหน่อย ข้าวคั่วครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับข้าวคั่วเดี๋ยวมันจะอืดนะครับเอาพอประมาณนะครับ โอเคครับเดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงแคไก่ใส่ข้าวคั่วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วครับ คั่วแคไก่ ใส่ข้าวคั่วนะครับเดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับกินกับข้าวสวยร้อนๆครับ แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบครับ บรรยากาศสบายๆครับฝนตกครับ ตกหนักมากครับ มีทั้งยอดมะพร้าวมีทั้ง เอ่อ ดอก เอ่องิ้ว เป็นพืชผักสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเข้าเทศกาล เอ่อ กินเจ เชฟก็พยายามจะกินเจกับเขาก็เลยเป็น แกงแคไก่นะครับ ใส่ข้าวคั่ว สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว เมนูง่ายๆนะครับ แกงแคไก่ใส่ข้าวคั่วเชฟก็ ไปตลาดเนาะโอ้เห็นผักแบบ มันสวยมากแล้วก็ถุงเบลอถุงอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่แพงด้วย ยี่สิบบาทนะถ้าภาษาเหนือก็ซาวบาทอะ ถ้าซาวบาทนี้ก็ยังโอเคอยู่เลยเชฟก็เลยว่าเออ ซื้อไก่มาตัวหนึ่ง แต่ไม่ใช่อันไม่ใช่ไก่เมืองนะเพราะว่าเชฟจะเอา ไอ้ตัวไก่นั่นมา ไว้ทอดให้แอดมินเพจด้วย ก็เอาที่มันเป็นปีกเป็นอกเป็นอะไรพวกเนี้ยให้แอดมินเพจแล้วก็เอาน่อง แล้วเชฟก็แวะที่ห้างก็ซื้อตีนไก่มาเนาะ ก็เอา ตีนไก่มาใส่เพิ่มหน่อยนึง แล้วก็ มันเครื่องมันก็มีอยู่ครบหมดแล้วอันนี้ในเนี้ยมันมีไอ้ ยอดมะพร้าวเอยเอ่อดอกงิ้วเอยมันเป็นสมุนไพร เอ่อ ของทั้งเหนือเขาเนาะเชฟก็เลยว่าเออเอาอย่างเงี้ยอร่อย กินผักพ่อง กินชิ้นมานานละ เชฟหัวปุ๊หัวปุ่นเลยเนาะเชฟไปเล่นน้ำมาฝนตกนะเอา ยังบอกว่าอัน เพื่อนๆจะมาลอยกระทงกันอย่างใดนะก็อย่าลืมเตรียมร่ม เตรียมเอ่อ เสื้อฝนมาตัวเนาะถ้าคนได้ขับรถเครื่องเนาะ ก็เตรียมมา ตะกี้เชฟลองชิมแล้ว พีชคิวอีท่าไหนมึงโจ๊ดใส่พริกแป้ง <laughs> โจ๊ดใส่ลูกโดดเข้าไปมาต๊อกเผ็ดอันละเออ มันจะหอม คล้ายๆแกงอัน แกงหวยอะคล้ายๆกันนะ วันเชฟเอา ข้าวคั่วเชฟมาทำคนเดียวเนาะเชฟก็ใส่ ตะไคร้ใส่ข่าคั่วเข้าไปด้วย อืม อร่อยมาก อืมอร่อยมากหวาน ก็พอนี่นะ อย่างเชฟบอกอะ กินผักห้องเนาะกินกระจีนเนาะ กินกระจีนกินกระลาบเนาะกินผักให้หน่อย อืม อร่อย อืม อร่อยมาก เหมือนเราไม่ได้กิน ไปซื้อเขากินก็อย่างเชฟว่านะ เชฟบอกว่ามันจางอะไรอย่างกับหมูนะ แล้วเขาก็ยังขายได้เนาะ หรือว่าเราเป็นเชฟบอกว่าปากเขาไปรสชาติไปอีกอย่างมันก็เลยอันนี้ อืม ไก่อันนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งเปื่อย ยุ่ยเลย ช่วงนี้ก็เป็น ฝน หลงฤดูเนาะ เพื่อนเชฟ โทรมาจากกรุงเทพบอกว่าเช็คดอยอินทนนท์ให้หน่อยวะ โอ้ไปเช็คไปเช็คอะไรไม่ต้องมา ฝนถล่มดอยอินทนนท์น้ำป่าทะลักมา ช่วงเนี้ย รอให้ฝนมันทิ้งช่วงก่อน เชฟก็บอกเพื่อนเชฟว่าเอาไว้มาสิ้นปีเลย ช่วงนี้อย่าเพิ่งขึ้นมา อากาศมันแปรปรวนอยู่ อันนี้ไม่มีใครขอนะ เชฟทำคนเดียว ส่วนที่เพื่อนๆขอมาน่ะ เชฟก็ทยอยทำให้ เอาแบบ เออ เอาสะดวกว่าเนาะเอาอยากกินว่าหรือว่าของพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเชฟก็ทำให้ หรือว่าเชฟไปเจออะไรที่มันแบบ อันนี้ต้องนำเสนอก่อน เดี๋ยวเชฟก็ทยอยทำให้ แล้วก็มี เทศกาลกินเจเนาะ ขอขนมปังหน้าหมูมา อ๋อเชฟนี่มึนหัวเติมเลย กินเจ เอา เอา เอาขนมปังเจได้ไหม แล้วเอาหมูใส่ได้ไหม <laughs> อันนี้เชฟก็พูดตลกเนาะ เพื่อนกันแย่ๆกันไป อืม เชฟบอกว่า เอ้ย เอาไว้หลังไอ้เทศกาลกินเจก่อน เดี๋ยวทำให้ อืม เมื่อก่อนตอนที่เชฟอยู่ร้านอาหารเนี่ยขายดีมาก ขนมปังหน้าหมูเนี่ย โอ้โห เชฟทำไว้นะ แพ็คใหญ่ๆนี่นะ สี่ห้าแพ็คอะ ขนมปังอะสิบแถว สิบแถวอะ ต่อวันนะ อื้อหือ ขายดีมาก อืม กินแล้วเนี่ยอย่างที่เชฟบอกเนี่ย กินแล้วนึกถึงแกงหอย แกงหอยนี่เชฟจะบอกให้นะ เวลากินเนี่ยต้องมี เจ้าที่ประจำกันเนี่ยแบบ ถูกใจเงี้ย เขาจะมีเทคนิคการทำหอยอ่ะ อืม หอยช่วงไหน พอดีเอามาทำแล้วรสชาติอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ช่วงที่มัน เอามาทำแกงนะมันจะออกอีกรสชาตินึง อืม เชฟก็โอเค เชฟก็จะสั่งแม่ค้าไว้ พอแม่ค้าทำแม่ค้าก็จะโทรมาบอก ถ้าเชฟติดธุระเชฟก็จะบอกเขาว่า เอาฝากร้านข้างๆไว้ให้หน่อย เดี๋ยวเชฟก็โอนตังค์ไปให้ แล้ว พอเชฟโอนตังค์ไปให้แล้วก็เชฟก็ไปเอา ที่ร้านที่เขาฝากไว้ ร้านเพื่อนเชฟนี่แหละ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะเมนูง่ายๆที่เชฟทำนี่แหละ อาหารทุกอย่างนั่นน่ะ เชฟทำให้ดูนะง่ายๆทั้งนั้นนะ รับรองเพื่อนทำได้แน่นอน แล้วรสชาติก็ดีด้วย อันเนี้ยจริงๆมันต้องใส่จะคากด้วย จะคากก็คือเถาวัลย์น่ะ ตั้งเหนือเฮานี่จะหูนะ เพื่อจะเอามาขายเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนอ่ะเชฟไปซ้อมันปะ เชฟก็ถามพ่อกาว่าโอ้เอาเก่งเอาเอาผักแคมาขายหมอจะคากมาตัว ต้นว่าเปิ้ลก็ซ้อมปะเหมือนกันวะ ก็เลยว่าเออวันหลังถ้าซ้อปลานี่เอามาเฮื่องกันเนาะเพราะว่าจะคากนี่มันเป็น จะคากนี่มันเป็นเถาวัลย์เนาะ ตัดทิ้งไว้เนี่ย ถ้าอยากมาแกงก็ ค่อยเอามาปอกปอกแล้วก็ถากซอยบางๆสักสามสี่แผ่นใส่เยี่ยมเลย คนตั้งเหนือนี่รู้จักนะคนตั้งเหนือนี่มากขนาด จะคาก เป็นแกงอ้อมก็เป็นแกงอะไรอย่างก็เป็นแกงป้าแกง มึงเนี้ยเขาจะเอาจะคากใส่ตัว เป็นสมุนไพรเป็นยา แต่ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่า <laughs> ขอเก้าหัวเลยเนาะ โอ้มันฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนเนี่ย ปัดโต แต่ก่อนมันแบบมีนะเพื่อนๆเนาะ โอ้ เอาโดนพริกแต้ครับละ คือมันเข้าหนาวคนหนาวไปเลยนะเนาะมันจะมีฝนเข้ามานั่นนะ ถ้ามันเข้ามายุ่งอย่าง อีนี่ยุ่งเลยอ่ะ ขบวนลอยกระทงเองใดนี่ อย่างคืนเฮโลวีนนะเพื่อนๆเนาะ เฮโลวีนอ่ะ แบบนี้ฝนตกห้ามทั้งคืนอ่ะเนี่ยผีเผลอเปียน้ำหมดอ่ะ <laughs> เออ จะออกมาทักทายกันหรือว่าจะออกมา อันนี้ไก่หมเมียปอกไปค้อนกับที่อัน ในผับในบาร์พุ่นหมดอ่ะ <laughs> ผีไปค้อนอยู่ปุ้นหมดอ่ะ เออ โอ้เอ็นดูแท้ เชฟเช็คพยากรณ์อากาศนี่รู้สึกว่าจะตกหลายวันอยู่นะ เป็นห่วงหลายอย่างเป็นห่วงเด็ก เป็นห่วงเด็กๆเป็นห่วงละอ่อนด้วยเนาะ <coughs> เปิดเทอมละ อืมอร่อยมาก ผักนี่นุ่มเปื่อยหวานเจี๊ยบเลย อันนี้เป็นแกงเมืองเนาะถ้าเพื่อนๆจะทำนี่ลองซ้อไอเนี้ย กะปิเมืองเขาเนาะ ไม่ใช่กะปิไอ เป็น กับนะ ถ้าตั้งเหนือเนี่ยเป็นฮ้องว่า กะปิหวานถ้ากะปิเมืองเอามันจะออกเค็มนะเพื่อนนะ มันจะเป็นก้อนๆสีชมพูนี่ ไปซื้อตามกาดก็มีขายถ้าคนเหนือเนี่ยมันถึงหู มันจะออกเค็มเนอะฟังไปใส่มันนักเตื้อ อืม เชฟก็ต้องเบาๆหน่อยเกลือเนาะเค็มเนี่ยหมอ ทักมันไปเดี๋ยวนี้ <laughs> เออความดันนี่นี่เนอะเนี่ยเบาเกลือเบาเค็มหน่อยเนี่ยฮะ อืม อืม ยอดมะพร้าวหวานเจี๊ยบเลย แต่ตอนนี้ถามเชฟว่าเชฟอยากกินนะเชฟอยากกินพะแนงนะ พะแนงหมูกับไอ้ ชูชีปลานิลน่ะ อืม ชูชีปลานิลเนี่ยไม่ได้กินมานานละ อยาก ส่วนพวกหมูกระทะหมูกระทะอะไรพวกนี้นะเชฟ กินจนเบื่อละ ทั้งกินทั้งทำทั้งขายนะเมื่อก่อนนะ ถ้าภาษาเมืองนะมันต้องว่าก้ายกินจนกัดกินจนก้ายนะ อือกัดเลย อันนี้ขนาดเชฟเบาพริกมาแล้วนะ ทุกทีทำกับข้าวนี่ มาตรฐานนี่ต้องสิบห้าเม็ดนะ วันนี้เหลือสิบเอ็ดเม็ด ลดไปสี่เม็ด <laughs> ก็ยังเผ็ดอยู่เผ็ดได้ใจอยู่ เพื่อนๆมีแปลนหรือยังสิ้นปีเนี่ยจะไปทางไหนกัน เชฟก็ ยังไม่มีแปลนไปทางไหนเลยนะ ก็ <coughs> ลองดูก่อนรู้สึกว่า เชฟจะ เป็นห่วงเรื่องการขับรถหน่อย คือ เชฟนี่ถ้าไม่พร้อมนี่ เชฟจะไม่ค่อยไปไหนนะ เพราะว่าก็ ถ้าเราเตรียมพร้อมรถพร้อมคนพร้อมเนี่ย มันก็โอเคเนาะเราก็จะไประวังเพื่อนร่วมทางเอายิ่งใกล้สิ้นปีนี่ เพื่อนเพื่อนปาร์ตี้กันนี่โอ้โห เชฟนี่จะหยุดเลยนะสมมุติว่าหกโมงปุ๊บนี่เชฟไม่ออกบ้านละอืม ไม่ไปไหนละอยู่ในบ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ เชฟประสบการณ์เยอะอุบัติเหตุเพียบ ไม่ต้อง ไปนี่ เมื่อก่อนที่ห้อง I love you <laughs> I love you เนี่ยโอ้โหบ่อยเลยอะเชฟเนี่ย แข้งขาหักงอ โอ้ เย็บไม่ต้องกลัวเนี่ยป่ะโต๊ะ ได้สัก ร้อยกว่าเข็มเนี่ยบางเชฟเนี่ยโอ้โหรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเนี่ยแก้วมันรอดนะเชฟอ่ะโต๊ะ ก็เลยว่าโอ้ ไม่ไหวละดูแลสุขภาพดีกว่าเพราะว่าต้องดูแลแอดมินเพจด้วยเนาะ บีบีอ่ะตัวเล็กอยู่อ่ะ ลูกสาวคนสวยของเชฟอ่ะ ตอนนี้ก็จะไปไหนก็ไปด้วยกันน่ะ เออ ก็ไปด้วยกัน ตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วเชฟเลี้ยง เขาตั้งแต่ตอนเล็กๆเนาะ ตั้งแต่ตอนเขาเกิดอ่ะเชฟไปไหนก็ไปเขา ไปเอากัดนัดนี่ไม่กล้าถามว่าลุงลุง <laughs> เอาหลานมาเอวเต้กาว่า เชฟก็บอกไม่ใช่หลานร้อยอ่ะลูกอ่ะแล้วเชฟก็อธิบายให้เขาฟังเนาะ แอดมินเพจนี่เป็นลูกอันหลงอ่ะ เป็นลูกหลง <coughs> ก็ ห่างจากพี่เขาก็ เกือบยี่สิบปีนะ อืม ก็สนุกดีนะ เฮ้ยมันจะยาวไปแล้ว <laughs> เชฟเริ่มเพลินแล้วเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วเอาละ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำดูเนอะ แกงแคไก่เนาะ ใส่ข้าวคั่วเนาะ ถ้าเพื่อนๆนี่เคี่ยวดีๆหน่อยนี่เนาะก็ใช้ไก่เมืองก็ได้ แต่ดูไก่เมืองนี่มันนุ่มๆหน่อยเนาะมันจะได้ลำเนาะเพราะบางอันนี่ เดี๋ยว มันจะเละไปกันหมดอะเพื่อนๆก็ต้อง ตุ๋นไก่ให้มันนุ่มก่อนนุ่มมันได้พอดีนะสมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเพื่อนๆก็เอาสักแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ <laughs> ติดคนละครึ่งมาขอโทษขอโทษ ก็เอาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผักใส่ พอผักสุกก็พอดีอะไก่มันจะพอดีมันไม่ต้องให้มันเละมากเกินไปมันที่จับฉ่ายเนาะ เอาแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามช่อง เชฟโหน่งกินเที่ยวทาง YouTube ให้เชฟด้วยนะครับ เพื่อนๆ support เชฟหน่อยแค่กดติดตามแค่นั้นนะไม่มีอะไรที่ผูกพันก็ แค่กดเข้าไปว่าติ๊กเพื่อนเข้ามาดูเชฟแล้วไม่มีอะไรผูกพันสักอย่างนึง มันเป็นอะไรที่ว่าเผื่อเชฟลงคลิปใหม่มันจะเด้งเข้ามือถือเพื่อนๆอ่ะเพื่อนดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่เพื่อนๆดูเพื่อความสนุกและบันเทิงเอาสาระนิดๆหน่อยๆ โอเคครับคลิปนี้เชฟสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้เชฟนะครับ